ทุกคนมาเลยเปิดเตาผิงนะคะ อากาศมันเย็นนะจึงลองเปิด เตาผิงนี่มันเป็นแก๊สนะคะ มันไม่ใช่ตายใช้ไม้ฟืนนะ อันนี้ไม้ฟืนโลก
Like it's Christmas.
นี่นะคะ ติดแล้วเตาผิงในปกติเราไม่ค่อยเปิดนะคะ เพราะว่าที่บ้านมันก็มีเครื่องทำความร้อนนั้นมันอุ่นทั้งบ้านอยู่แล้ว แต่วันนี้เปิดให้ทุกคนเลยนะคะ ว่ามันทำงานพรื้นะ แต่พอดีมันมีหิมะตกกันมาเลยตาแน่แล้ว นี่เปิดตู้มาตึงนี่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 เห็นไหมนี่ นี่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 หิมะ
Whoa.
หิมะตกเนี่ย หิมะตกคิดว่าตกตอนเช้านะคะ
Make a snowball.
คิดว่าตกตอนเช้านี่มันตกแล้วนะคะตอนเช้าวันโรงเรียนเปิดแชร์
It's sticky snow. You can make it.
2 ชั่วโมงนะ เพราะว่าหิมะตกนี่มันตกแล้วนะแต่นี่ มันเป็นปุ๋ยปุ๋ยนะคะนี่ เดี๋ยวเอามาเลยเอามาเลยเลยไหม
Snowball. Make a real snowball, Mama.
นี่นะคะ ตอนนี้อากาศหลบเซ่นะคะ ทุกคนนี่กำลังตกนะคะกำลังตกหิมะกำลังตกนู่นเลยนะคะ นี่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 เปิดตู้มา
Yeah.
ได้นี่ได้นะคะนี่หลังบ้านนะ ดูบ่าวนี่จังเลยดูบ่าวนี่บ่าวนี่จับกัน เอามา ไปเอาแล้ว เอาแล้ว
Yeah. Yeah. Yeah.
เดี๋ยว เอาแล้ว เล่นเล่น เล่น เอา เย็นเย็นเย็น เย็น สาวตรังขอบคุณทุกการติดตามการรับชมนะคะกาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะพบกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ นั่งลงเร็ว นั่งลงอ่ะฮะเก่งครับ ร้อนไหม ดูมาม่าเร็วชี้อุ๊ฟอุ๊ฟร้อนเหรอร้อนอุ๊ฟอุ๊ฟ ร้อนร้อนร้อน